สวัสดีครับผม Good morning สวัสดีครับ Welcome to EleFlix again ครับ Right now we at Elephant Five Save Elephant Foundation, and here is Elephant Kitchen. Many people know what's gonna happen here. And right here you can see for the start of the live we have our caretaker, they help to load down our like a mango. This mango support by like a mango factory from Je Lek, and we're gonna preparing, washing, clean, and we're gonna serve this mango to elephant. สวัสดีครับผมจากที่นี่ครับมูลที่อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณห้องครัวช้างของเราครับจากบริเวณเริ่มต้นไลฟ์นะครับผมจะเห็นได้ว่า พี่ๆควานช้างของเรานะครับได้ทำการลำเลียงนะครับผมมะม่วงนะครับลงจากรถนะครับแล้วก็นำไปล้างนะครับตอนนี้เราก็จะมาคัดเลือกนะครับผมล้างเสร็จแล้วนะครับผึ่งให้แห้งนะครับมะม่วงผลไหนนะครับผมที่สุกพร้อมทานแล้วนะครับเราก็นำมา ปาดเอาแต่เนื้อนะครับเราจะไม่เอาเม็ดให้ช้างกินนะครับแล้วเราก็นำไปเสิร์ฟให้ช้างกันวันนี้ครับผมขอบพระคุณนะครับล้งนะครับผมมะม่วงเจเล็กนะครับแล้วก็เพื่อนๆจากอำเภอดอยหล่อครับจากถ้าเกิดใครนะครับผมได้ติดตาม EleFlix นะครับจะเห็นได้ว่าเราช่วงทุกๆหน้าร้อนนะครับผมทุกๆซัมเมอร์เนี่ยเราจะมีมะม่วงแบบนี้นะครับผมเยอะแยะทุกๆ ปีเลยนะครับปีนี้ไม่ใช่ปีแรกครับแล้วล็อตนี้ที่เห็นเนี่ยเยอะๆเนี่ยครับไม่ใช่ล็อตแรกด้วยนะครับเราได้มาก่อนหน้านี้แล้วบางส่วนเราก็นำการเสิร์ฟกับให้น้องช้างแล้วก็คุณยายช้างของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทางนี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมกับล้งมะม่วงเจเล็กนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมจากอำเภอดอยหล่อครับ นะครับตอนนี้นะครับผมเราได้มะม่วงเป็นบางส่วนแล้วครับผมมีตะกร้าใหญ่ ๆ เลยครับนำไปส่งที่บริเวณน้องช้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่าเขาจะดีใจกันแค่ไหนนะครับผมกับมะม่วงแสนอร่อยนะครับอ่ะแล้วเรา ไปกันเลย อ่ะพี่ทอนผมขอมะม่วงหน่อย ใส่อันนี้ไปเลยครับ เดี๋ยวผมเอาไปเลย ชุบ ไปกันเลยครับ This way please. ห้องครัวช้างของเราครับผมจากบรรยากาศครับ นอกจากมะม่วงนะครับผมเราก็ช่วยเกษตรกรนะครับผมสนับสนุนนะครับ ช่วยซื้อผลิตผลนะครับผมจากเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะครับผมกล้วยนะครับมะม่วงฟักทองนะครับผมแตงกวามันแก้ว มันหวานนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับที่เราสามารถช่วยเกษตรกรได้เราก็จะซื้อเข้ามา เพราะว่าน้องช้างของเราคุณยายช้างของเรามีจำนวนเยอะมากนะครับ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ As you remember, Elephant Kitchen not only have only mango or watermelon or banana. We help and support local people. Any product that we can help local people, we buy for our elephant. Okay, we're gonna go to the field. มาเลยคนสวย คนสวยมาเลยครับ มาเลยมาเลย โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณกลางสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวตะกร้าบนหัวผมนี้นะครับ ผมเราจะกักเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปให้ มีช้างตาบอดนะครับ ที่เดินไม่ทันเพื่อน เพราะว่ามะม่วงเนี่ยอร่อยมากครับผมเกินห้ามใจนะครับผมไม่มีการรอกันอย่างแน่นอนครับ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ให้กับอีกเชือกหนึ่งที่มองไม่เห็นนะครับ Alright, we at the field and one big basket above my head. We just take a little bit hiding because we have one elephant. She have eye problem. She's slow and sure, the sweet mango, no one can hold it. That means we just make sure we have mango for everyone. มานี่มาคนสวยมาทางนี้ลูกมาแล้ว มะม่วงอร่อยอร่อยเลยค่ะลูก โอเคโอเคอ่ะ ไป อ่ะหนูกินมะม่วงลูกมานะครับผมนี่เป็นบรรยากาศของโขลงของเรานะครับผม ที่มูลที่อนุช้างและสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ เด็กๆดีใจมากๆเลยครับผมส่งเสียงนะครับ แล้วก็สะบัดหูนะครับ มากินมะม่วงกัน อ่ะ ขอเราทำงานก่อนคนสวยขอเราทำงานก่อน อ่ะ อ๋อ We got one problem. This beautiful girl, she not let me work easy.
เอาละครับผมนี่เป็นบรรยากาศนะครับผมของโขลงของเรานะครับ แล้วก็มะม่วงแสนอร่อยนะครับผมในนามมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมครับผมทางเรานะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ เจ๊เล็กล้งมะม่วงนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจากอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ช้างน้อยมีความสุข ช้างแก่ก็มีความสุขครับ Alright everyone, this one gonna be the atmosphere of the field of Elephant Nature Park, Save Elephant Foundation. On behalf of Elephant Nature Park, we would like to say big thank you for Je Lek and friend from Doi Lo Province, Chiang Mai, for this beautiful and yummy mango for our elephant. Thank you so much for keep watching. See you next time. Bye bye.